คุณยายเก็บชะอมนะคะ ชะอมบ้านสวน อยู่สวนมะพร้าวนะคะ ดูมะพร้าวเราโดนแมลงดำหนามเล่นงาน แมลงดำ หนอนหัวดำนะคะ ดูไข่มันนะคะ
กำลังงาม
ดูไข่แมลงดำหนาม ดูนะคะ ตัวอ่อนมัน เล่นงานต้นมะพร้าวแล้วนะคะ มีแม่มันไหม หนอนหัวดำ ไม่ค่อยได้เข้าสวนนะคะ ดูนะคะ ดูตัวอ่อนมัน กระดึบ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  ศัตรูของต้นมะพร้าวนะคะ ดู เยอะมากๆเลย สวนมะพร้าว ดูคุณยายไปถึงโน่นละ ต้นขานะคะ
ไปได้แม่
เอายายไปใส่ล่ะ <laughs> ยายบอกไปทำแม่ไปใส่ล่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยกิน
มะเขือพวงนะคะ ต้นมะเขือพวง
ลกเอาให้แม่นี่เลยโลกา
ดูป่าค่ะ ต้นมะกอกป่านะคะ เราขยายขาไว้ริมรั้ว ขานะคะ ต้นขาเรา บ้านสวนนะคะ
นี่เหรอ